สวัสดีครับผู้ชมครับช่วงนี้ TrueVisions Now ขอเสนอการถ่ายทอดสดนะครับ เกมของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีครับในโปรแกรมอุ่นเครื่องนะครับในช่วง FIFA Day นะครับไปกันที่ธรรมศาสตร์ครับดูเกมที่ไทยของเราเจอกับฮ่องกงนะครับคุณบวินพุทธสุโรจน์นะครับผมธิริปนองสารับหน้าที่บรรยายครับ ดูเกมกันครับเช็คฟอร์มของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในทัวร์นาเมนต์ FIFA Day นี้กันนะครับ ชนภัทรครับทางซ้ายธวัชชัย ด้านหน้าขยับแล้วนะครับยศกรเปิดมายศกรแซงได้แล้วครับยศกรได้เดียวจะจิ้มลูกนี้โอ้ยหลุดนิดเดียวโอ้โหจังหวะ กองหลังกับผู้รักษาประตูของฮ่องกงเขากักกันนะครับ
น้ำหนักบอลมันฉีกหนีประตูไปอย่างน่าเสียดายนะครับ พยายามจะยิงหนีผู้รักษาประตูงงยินทันนะครับ
ให้มา อืม บอล ของ ซามูเอลวองยังเก็บได้ครับโอกาสของฮ่องกงบ้างเปิดยาวๆขึ้นหน้ามาครับแมทธิวสเตลี่โอ้ยกระดกได้แล้วดูลูกนี้โป้หนึ่งศูนย์เลยครับ โอ้โหเขามาทีเดียวครับ โอ้สเตลี่ถึงก่อนหนึ่งศูนย์ครับฮ่องกงนำ
โอ้โหเนี่ยจังหวะฉาบฉวยของฮ่องกงครับ เนี่ยจากตรงนี้ที่เราดักบอลได้แล้วพยายามจะโต้ครับธนาวุฒิแต่โดนแย่งคืนกลับมานะครับ สุดท้ายนี่บอลวางยาวจากทางขวานี่เหลือนะครับ โอ้แล้วปล่อยบอลตกสุดท้ายนี่สลัตเทอรี่ถึงบอลก่อนนะครับ อืมชนภัทรอาจจะชะล่าใจไปนิดนึงนะครับ จริงๆเนี่ยเหลี่ยมของเขาเนี่ยน่าจะถึงบอลได้ก่อนแต่เหมือนสื่อสารกันไม่ดีด้วยครับพอเห็นว่า สมพัฒน์ออกมาเนี่ยก็คิดว่าเพื่อนน่าจะออกมาถึงนะครับ แต่กลายว่าสลัตเทอรี่ถึงก่อนนะครับ
บีบสูงใส่เอาละครับโอกาสจ่อๆแล้วไม่ได้ครับสยามเอาบอลออกหรือยัง ไม่ออกไม่ออกก็เล่นนะครับตักมาเสาไกลโคกคนเดียวเอาย้อนกลับมาซ้ายดีไม่โดนโอ้โห มาโอ้วืดแบบน่าเสียดายครับชัยพลอดทน โอ้ต้องได้ครับ
ทำการบ้านมาอย่างดีกันเนี่ยจังหวะพลิกมาแล้วไปแย่งมาได้แล้วจ่อๆของสยามแต่ว่ามุมยิงมันน้อยครับโดนโงตินงันเนี่ยเข้ามาขวางไว้และจังหวะหยอดเข้าไปเนี่ยยศกรหม่งชงมาให้กับชัยพลแต่กลายว่าวันเล่แล้วมันไม่โดน
ดึงหนีสยามไหมครับทิโมธี ให้มา อืม ไม่ฟาวสิไม่ว่าอะไรทางซ้ายยังเล่นได้ครับเอาละครับ ดูเจเรมิซางลุยแหวกมาเองครับแล้วปาดเสาไกลมีมาแล้วครับโอ้โหสองศูนย์ครับ โอ้ มาบุกครั้งที่สองได้สองประตูครับเป็น แอนโทนีปินโต้ครับ
ดูจังหวะ ลำเลียงบอลขึ้นมาตรงนี้พยายามจะตามเข้าไปเบรกเขาแต่เอาไม่อยู่นะครับ แล้วมีโอกาสได้เตยขึ้นมาทางฝั่งซ้ายนะครับสำหรับนกโตแล้วฝากมาตรงนี้นะครับไปทางเสาไกลนะครับ ที่แอนโทนีปินโตได้โฉบเข้ามาแบบไม่มีตัวประกบเลยครับแล้วสกิดเปลี่ยนทางนะครับ สมพัฒน์น่ะถลำไปด้วยนะครับก็เลยทำให้ตาไปเซฟในจังหวะสุดท้ายไม่อยู่ครับเสกสรรพยายามจะไปเบียดทำลายจังหวะนี่ก็ ไม่สำเร็จนะครับ
วางบอลโค้งมาเสาไกลโขกช่อสามศูนย์โอ้โห โดนง่ายเกินไปครับโอ้โหหมายเลข สิบนะครับ เป็นชกวานเหยียงนะครับรับผ้านะครับชมพัฒน์บุญเลิศ
โอ้ดูจังหวะเปิดวิ่งสอดมาจากด้านหลังไม่ล้ำนะครับ ยืนมาทางเสาไกลแล้วไม่ได้ตามจนสุดแล้วโอ้โหหม่งลอดหว่างขาของชมพัฒน์เข้าไปครับ จริงๆเป็นเสกสรรที่ตอนแรกก็เหมือนจะตามประกบติดอยู่นะแต่กลายว่าไม่ได้ตามจนสุดแล้วเขาเนี่ย
ดูบอล ยาวๆของเราเปิดมาครับจะตักข้ามศีรษะยังเก็บได้ครับธนกฤษ ได้ลูกใหญ่ครับธนกฤษตักมาแล้วสอดมาโขก จังหวะสอดมาของพลเอกครับ
จะเล่นต่อเลยนะฮะ
ฟรีคิกของเขาเอาตักข้ามดื้อๆเลยครับกระโดดโอ้ยังเซฟได้ครับ โอ้โหเจอลูกตักข้ามลายแล้วแล้วไม่ล้ำด้วยนะครับ
ของเราได้นะครับเนี่ยวิ่งตัดมาจากทางด้านหลังแล้วก็เหลือเยอะเลยนะครับเนี่ยวิ่งตัดจากชนภัทรมานะครับ
มีธนกฤษละออไข ธนกฤษเบิ้ลมาเอาละครับดูแทงทะลุช่องธนกฤษแสงปาดเล่นได้แล้วครับโล่งๆโอ้โห โอ้ทำสวยทุกอย่างแล้วนะครับให้แล้วไปของธนกฤษนะครับแต่บอลโด่งข้ามคาน
ไม่ได้เห็นเท่าไหร่จากในครึ่งแรกนะครับโอ้แต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับไหลตามช่องมาแล้ววิ่งแซงเกมรับของฮ่องกงได้แตะหนี
เปิดลูกเตะมุม บอลโค้งวางมาลอยมาโขกโอ้ยไม่โดนนะครับโอ้โหอ้าวซ้ายลูกนี้ซัดพุ่งพุ่งมัดไม่ได้อีกครับว่าบอลหลุดกรอบ โอ้เป็น
ดีแต่น่าเสียดายที่วิถีบอลเนี่ยมันไปเลี้ยวหนีออกเนี่ยติดไซด์นะครับโอ้โหแต่ว่าหลุด
เสกสรรเบิ้ลซ้ายสวยครับเอาละครับโอกาสของพลเอกในกรอบมีมาหรือยังพลเอกเงยหน้ามองแล้วเปิดยัดมาบอลเลยไปโขกย้อนข้ามคานครับธนกฤษละออไข
ฝากไปทางเสาไกลครับ บอลจากพลเอกที่เปิดข้ามมาให้นะครับ
วาริศตักไปเสาไกลสุดเหยียดแล้วได้ดีดได้ด้วยครับเอาละครับมาแล้วโอ้โห จังหวะดีดซ้ายของทีกวินนะครับหนึ่งต่อสามครับเราไล่มาแล้ว
ช่วงครึ่งแรกเหมือนกันนะครับจากฟรีคิกเนี่ย ดูว่าจังหวะตักเข้ามาทางเสาไกลแล้ววิ่งมาแบบไม่มีตัวประกบเลยนะครับ โอ้ถือว่า มาตรงจุดนัดพบได้อย่างแม่นยำและลูกนี้ยิงยากมากดีดดีดซ้ายด้วยครับโอ้แต่ก็ สกิดข้ามตัวของโงตินงันเข้าไปได้แบบพอดิบพอดีเลยครับสำหรับทีกวิน
เอาในสนามตัดมาเอ้าสองสาม
โอ้โห้
โอ ไม่ทัน ไม่ทันเห็นครับ
แต่จับมาที่พลเอกครับ โอ้เนี่ยจังหวะ คืนหลังพลาดครับโอ้โหแล้วเสกสรรยิงจังหวะแรกติดเซฟก่อนมาเข้าทางของยศกรครับดึงจังหวะแล้วไหลคืนมาให้กับพลเอกครับ โอ้โหคล้ายๆเนี่ยในครึ่งแรกที่เขาก็พลาดนะครับแบบนี้เนี่ยแต่คราวนี้นี่ เราก็หาเหลี่ยมในการลงโทษเขาจนได้นะครับโอ้ยศกรฝากมาให้ครับ แล้วพลเอกก็อยู่ถูกที่ครับ โอ้พิธีประจวบคอนเน็กชันเลยนะ <laughs> โคเตียส่งเข้าประกวดครับ
ครับ จ่ายติด อ่าครับของเราเดินเครื่องต่อทีกวินพลเอก พลเอกตัดในมาคืนยศกรซ้ายเลยไม่ได้ครับโอ้ติดเซฟยังมีครับยังมีวาริศ
ของยศกรนะครับที่ บอลเนี่ยฝากมาครับแต่ว่ายิงตรงนี้ไปติดเท้านะครับ
ดูซ้ายอ่าครับพลเอกมีขยับแล้วครับสงครามสมุทรสงครามสมุทรสุดเส้นแล้วหักโด่งๆมาแล้วยังมีเอ้ามีแถวสองไหมวาริศอยู่ไหนซัดแล้วครับโอ้โหไม่ตรง
โอ้ไอเดียในการโยนเข้าไปในกรอบเพื่อนข้างในนะครับเลยทั้งยศกรแล้วก็ธนกฤษแล้วหลุดมา เสาไกลวาลิศนี่ยิง
เสกสรรอีกทีนึงครับเบิร์นออกขวามา สงครามสมุทรตากโค้งมาได้โคคนเดียวลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหภูวเนศ
อืมพยาโขสกิดเปลี่ยนทางนะครับแต่ว่า ดูจังหวะเปิดเข้ามาตรงนี้ไม่ล้ำนะครับ โอ้แต่ว่าหม่งแล้วมันโดนบางไปนิดนึงนะครับ ก็อยู่ที่ผู้ตัดสินคุณศิลานะครับว่าจะเป่าเมื่อไหร่นะครับ
อืมแล้วก็จบเกมครับเป็นฮ่องกงครับที่เอาชนะไทยเราไป สามสอง ครับ